สำบายดีพี่น้องปองป่ายหมดสกูสกลพบกับซ่องบ่าวแสงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเกือไก่ยามเช้าพี่น้องบรรยากาศยามเช้า ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องมาเกือไก่กับลูกชาย เกือไก่เกือเป็ดพี่น้องเอ้ย อ่าวิถีชีวิตเนาะตอนเช้าวันพักผ่อน อ่าบรรยากาศ สีครึมๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่งคือสีฝนกับบ่ฝนเนาะมื้อนี้เนาะ สีครึมๆ หลังจากเกลือเป็ดแล้วบ่แสงก็สิออกไปขุดเหยื่อเดือนเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยม ออกเดินทางออกล่าใส่เบ็ดปลาดุกมื้อนี้ วันพักเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาเกลือไก่นำกันพี่น้อง อ่าไก่ก็มีมีไก่มีเป็ดบ่แสงก็เลี้ยงบ่หลายแล้วเนาะเลี้ยงพอได้ อ่ากลุ่มครอบครัวพอได้ขายพอได้ อ่าแก้ไขครอบครัวยามขัดสนมาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เลี้ยงหลายคือเพิ่น ว่าเฮ็ดคอกน้อยเนาะพื้นที่บ่มี มื้อนี้ลูกชายก็มานำ มาเกลือนำพี่น้อง เอ้า เฮาไปเกลือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไก่บ่แสงเลยว่าสิมีหลายมีน้อยบ่ เนาะเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ อ่าชมบรรยากาศ คอกไก่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเกลือไก่บัดนี้ กุ๊ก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 เกลือไก่นำกันเด้อเกลือไก่นำบ่แสง บรรยากาศยามเช้าอันนี้พวกไก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะกุ๊ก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  ไก่น้อยเป็ดน้อยกุ๊ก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  กุ๊ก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 ปล่อยเพิ่นเข้านี่ก่อนจังน้อยจะเกลือเพิ่นเกลือแยก คันบ่เกลือแยกบ่ได้พี่น้องไอ้ซับกันตัวใหญ่ซับตัวน้อย อันนี้ก็เป็ดเนาะเป็ดเจ็ดเจ็ดตัว เป็ดเจ็ดตัวก็คงบ่หลายแม่มันเนาะพี่น้องเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินคอกอันนี้จะแบ่งคอกออก พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินก็พอได้ขายเนาะบ่ได้เฮ็ดใหญ่บ่ได้เฮ็ด ขยาย อ่านลูกชาย ลูกชายก็สิเข้ามาเกลือนำบัดนี้เข้าได้บ่ลูก เข้าบ่ได้เออจังนี้พ่อไข่ให้อัดตู่เพิ่น ยันไก่ออก กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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 อ้อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ้อยละขังเพิ่นก่อนกุ๊ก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  กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย พวกน้อยๆนี่ก็ประมาณ สองเดือนปลาย เนาะน้อยๆนี่ แม่พันธุ์ก็ใกล้กับบัวหลายดอกพี่น้องเอ้ยห้าแม่เนาะห้าแม่แม่พันธุ์เป็ดกับสองแม่ก็เสียงบ่ได้เลี้ยงหลายในคอกให้พี่น้องเบิ่งคอกเนาะพี่น้อง อืมคอกเฮ็ดแอมสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคอกกับบูใหญ่ปานใด อ่าอันนี้ก็ หมูบอนไว้ท่านพี่น้องเอามาไว้คอกไก่ เลี้ยงทางไก่ไว้ทางท่านพี่น้องเอ้ยหลาย อ่า หมูมีบอนไว้เอาท่านมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ไปเอาสิไปก่อยหำให้มันก่อนบัดนี้ อ่าก่อยหำให้มันก่อน หลังจากก่อยหำแล้วเราจะสิมาเกลือเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปก่อยหำให้มันก่อนพี่น้อง จับพวกน้อยใส่ซุ่มก่อน ลูกสิเข้ามาวะ มาเข้ามา ไปจับอันนั้นไปให้พ่อไว้กุ๊ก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  จับคู่ไปให้พ่อไว้ โอ้ย ใหญ่มาแล้ว มันเด้อใหญ่มาแล้วช่วยเวียกอีพ่อเด้อ จับไปลูกเออโอ้ยเก่ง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  เอาสบายดี เอฟ ซี เลยดู
สบายดี
สบายดีพี่น้องป้องปาย
สบายดีครับป้องไป
มาเกลือเป็ดน้ำเกลือไก่น้ำกันเด้อ
มะเขือเป็นน้ำไก่เด้
อ่าไปเข้าไปลูกเข้าไป
อ
เอากูมันมาบัดนี้กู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 
กุ๊ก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 
เอาขังไก่น้อยก่อนพี่น้องเอ้ย ไก่น้อยก่อนบ่ได้มันสิซับกันพี่น้อง เกลือได้เกลือแง่กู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 เอาเอาอันนั้นมาลูก
ฮะ
เอาถ้วยมา
เอาแต่ เอาด้วยด้วยแต่ ด้วยอย่าง
เอาเอาซามมันนะลูกเอาซามลูกเห็นซามบ่นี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 ่สีขาวนี่
เนี่ย
เออ เอาซามมากุ๊ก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 
อะอะ
เออเอาเข้าไปในเอาเข้าไปใน
เอ๊ะไอ้โน่นนี่นะ ไอ้โน่นนี่
หืม
ไอ้โน่นนี่ เด็กไอ้โน่นนี่นะ
ใช่อยู่นี่
อ่ะ อ้าว อ้าว
กุ๊ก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 
เอ๊ะจะเพลง
มาจับเข้ามาลูก
อ้าว
ยำมา เอามาเกลือพี่เอ้ยเอ้ย
มาเกลือให้ เอ้ย
อ่ะเกลือไก่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า นี่เนาะวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย พอได้ เฮ็ดก็มีความสุขพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ เกลือเป็ดเกลือไก่ยามเช้า ได้เฮ็ดก็มีความสุขเอาเอาใส่ลูกเอาใส่ เออโอ้ยเก่ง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  ง่ายมาละมันมันเด้อลูกเด้อ
มันกินข้างหลังลูก
ฮะ
มันกินข้างหลังลูก
มันกินทางหลังหมู่เออเอาเอานั้นมาติ่งไปลูกเอานั้นมาติ่งไหมย่างไปทางนี้เด้อ
มือ
เออจับเอานั้นจับเอานั้นมาติ่ง
อ้าว
เออย่ามันย่ามันลูกย่ามันจับจับมา
มันออกเลย
เออจับมา โอ้ยตัวง่ายเข้าแล้ว ไปก่อยห้ำให้มันก้อนบัดนี้
ไปกล้วยทำให้มันก้อนมันนี่นา
อ่าไปก่อยห้ำให้ไก่ก่อนพี่น้องบัดนี้นะ
พี่น้อง
เอาจับเอาคู่จับเอาคู่ลูกจับเอาคู่ เอาหลังจากที่ว่าเราขังไว้แล้วเนาะตัวน้อยเราสิไปก่อยห้ำพี่น้องเอ้ย ก่อยห้ำมาเกลือพวก เอาใหญ่นี่เพราะว่าเกลือปนกันละซับกัน
เฮ้ย
ซับกันตายพี่น้อง เจ็บตาย
เฮ้ย
เหงาซับกัน
เฮ้ย
ตัวใหญ่ซับตัวน้อยมันไก่บ่ได้ฟักตู้ไข่พี่น้องเอ้ยมันบ่ เสมอกันเนาะ บางตู้ก็รุ่นใหญ่รุ่นน้อยมันให้แม่มันฟักพี่น้องให้แม่มันฟักแล้วมันจะบ่ ใหญ่เสมอกันมีมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไป อืม ไปไปก่อยห้ำน้ำกันบัดนี้นะ
ไป
ไปลูกก่อยห้ำ
ไปกล้วยห้ามน้ำกันนะนะ
กุ๊ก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 
ไป
ไปก่อยห้ำบัดนี้
กล้วยห้าม
กุ๊ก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  อันนี้ก็ขังเพิ่นไว้อันนี้ก็แม่พันธุ์ไก่เนาะพี่น้อง มันจักเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยมันซับไข่ ไข่แล้วก็ซับกิน ไก่ไข่ตัวเองซับไข่เคี่ยหอกไข่ หมูไปเคี่ยหอกไข่ผู้นั้นผู้นี้เนาะ แล้วขังเพิ่นไว้ในกันเดี๋ยวนี้ก็ยังกำลังรังไข่อยู่เมื่อวานนี้ก็ไข่น้อยนึงไข่แล้วก็ซับกินไข่ จักเสียในไหนพี่น้องเอ้ย ก็คือนั่นเงินอยังนึงก็เสียดายเนาะมันเป็นแม่ที่ว่าแนวใหญ่ใกล้แนวใหญ่ พัด บ่เป็นพี่น้องเอ้ยซับไข่ซับไข่ตัวเองกินไข่ตัวเอง เนาะเอาพี่น้องมีสูตรใดในไหนก็บอกได้เด้อหรือว่ามันเป็นขังปนกันหลายแม่พดบ่หรือว่ามันมันซับไข่เดียวบ่ พอแสงก็แยกขังเฉพาะมันแหละ ให้มันไข่แล้วก็ยัง ยังซับไข่ตัวเองอยู่เมื่อวานนี้ จักสิเฮ็ดอันใดบ่ฮู้วิธี เนาะพี่น้องเอาขังไว้ก่อนตัดปีกเพิ่นขังเพิ่นไว้ อ่า แล้วจึงสิเฮ็ดคอกให้เพิ่น ไปบัดนี้ไปก่อยหำเนาะลุงเนาะไป ก่อยหำบัดนี้ ไป นี่อันนี้เพิ่นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะอันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กิ๊บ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  อ่ากำลังงามพี่น้องเลย ไป ก่อยห้ำบัดนี้นะ
เออตัวนี้มาไปจับไข่บัว
อืม อันไหน
ตัวนี้
เออไปไปไปก่อยห้ำก่อยห้ำ
มาไป
โอ้น้ำหนึ่งนี่ก็เก่งเนาะเกือเป็ดเกือไก่นี่เนาะลูกชาย กำลังซนกำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย เนาะ กำลัง ปากกำลังเว้าเก่งๆกำลังขี้ดื้อกำลังซน เอาตักใส่มามาอีพ่อตักให้หำนะ
ให้ลูก
บ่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 เอ็ดลุงนะ เออลูกสิเกลือบ่
เด้อ
อ่าอ่าเอาเป่าหำมาเออเอาคู่หำมาเอาคู่หำมาลูก ตักหำให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ใส่ สองช้อนเนาะลงในเกลือแม่พันธุ์ ไปไปนี่
ไม่รู้กลัวเอง
เอาน้ำใส่ไปนี่นะ
ไม่รู้กลัวเอง
ลูกสิเกลือวะ
เลย
โอ้เนาะ มามาเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ก่อน โอ้ลูกชายกะ สนๆพี่น้องเอ้ยเป็นมือกล้องให้ลูกชายได้มือนี้นะ อ่าให้ลูกชายเกลือไก่เอาคนมานี่ โอ้เอ็ดบุเป็นมาอีพ่อเอ็ดมา <laughs> เอ็ดบุเป็นนี่น้องเอ้ย อืมปล่อยหำก่อนพี่น้อง ได้แล้วบัดนี้นะ อันฮื้อเสื้อขึ้นแม่ลูก ฮื้อเสื้อขึ้นแม่ ไปบัดนี้
ไปวันนี้
ไปไปอีพ่ออีพ่อหิ้วอีพ่อหิ้วไปย่างย่างย่าง กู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 ไก่แน่กูไก่แน่ กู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 เนี่ยพี่น้องเพิ่นหิวเพิ่นออกมาแหละพี่น้อง เออหิวเราออกมาเลาะเลยพี่น้องไข่ตู่เพิ่น กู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  กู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  กิ๊บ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  กิ๊บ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  กิ๊บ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  อ๋อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะเป็ดไก่กำลังใหญ่พี่น้องเอ่ยมาเด้อผู้ใดอยากต้ม อยากปิ้งมาหาบ่าวแสงเด้อ กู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  กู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  กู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 นี่พี่น้องคอกเนาะนี่บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใด ไก่กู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  กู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 ไปเข้าไปลูก กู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 เอาเกลือเกลือ กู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  กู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  เอ้ยย่ามันย่ามัน ตักใส่ตักใส่ เออเออเออย่ามันให้มันกินลูกให้มันกิน กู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  กูกูกู โอ้ยอย่าไปใส่หันนี่ เกลือซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เฮ็ด อีพ่อเป็นมือกล้องให้ได้นี่ อ่ะเกลือไก่พี่น้องวันนี้นะ ตักใส่ตักใส่ พ่อแม่พันธุ์พี่น้องเอ้ยพวกนี้ เออเออมา ไล่ไล่พวกอันเป็ดน้อยไปพุ่นลูก เอาเอาจับใส่ เชอะ เชอะ เออมดเอาลูกอันนี้เอาใส่ เชอะเชอะ ไล่พวกพวกน้อยเข้าไปคอกพุ่นพี่น้องกินผลกันบ่ได้ พุ่นน้อย ไป ไป โอ้ยสิเอาเข้าหันอีแม่ลูก ได้แล้วได้แล้วสิเอาเข้ากลับไปกลับมา เออเอาโกตักใส่ตักใส่ ซะ อ่ะน้ำหนึ่งเกลือไก่ เก็บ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 เออเอาไส้เอาไส้ลูกเอาไส้เออโอ้ยเก่งแท้เด้ผู้น้อยเนาะ ดุมันเด้อดุมันเด้อ กุ๊กกุ๊ก ไล่เพิ่นเข้าก่อนพี่น้อง เข้าเอาหัวอาหารให้เพิ่นกินก่อน พวกนี้ชะ กุ๊ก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  เก็บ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  กุ๊ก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  เก็บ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  เก็บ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  กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กบุฟ้าเอามาให้มันลูกอันนั้นน่ะ
เอาให้มันกินข้าว
กุ๊ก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  กุ๊กเอออ้อยมันนะอ้อยมันนะ เออเอาห้ามให้มัน แยกเกลือพี่น้อง แยกเกลือมันเกลือปนกันแล้วซับกันพี่น้องเลย เข้ามาเมื่อระบบเป็ดนะ โอ้กูกูนับมึงดูฮอตเจ็ดบ่ลูกสองสี่หกยังอีกตัวหนึ่งไปไล่ไล่เข้ามาไหม เก็บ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  ไปได้แล้วออกมาบันนี้ ออกมาบันนี้เนี่ยไปไปเกือบเป็ดน้อยบันนี้ เออป้าท่านนั่นนะ
ไป
บอกบอกว่าเอาให้มันมืดเลยลูกเอาให้มันมืดเลยนะทำมาโคลง เออโคลงโคลงเออเออเออโอ้ยเก่ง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 
ไปเอาไม้
เออไปเอาไม้ไปเอาไม้ ไปบันนี้
ไปมัน
ไปเกือบเป็ดน้อยบันนี้นะ
เกือบเป็ดน้อย
เด็กเป็ดนี่เข้ามาแล้วชะชะ ออกมาลูกนะโอ้ยออกไปซ้ำ ไล่เป็ดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย อัดเพิ่นไว้ก่อน จังน้อยจึง ก่อยหำเกลือเพิ่นเติม อืม มาพี่น้องมาเกลือเป็ดน้อยบัดนี้
แบบไม่น่อย
เกลือเป็ดน้อยบัดนี้ อ่าเอาหัวอาหารให้เพิ่นก่อนอยากหัวอาหารแล้ว นี่เป็ดน้อยก็ขังไว้นี่พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งนำกันเนาะมีอยู่สิบเอ็ดตัวพี่น้อง สิบเอ็ดตัวกับบุหลาย เนาะพี่น้องเนาะแม่พันธุ์น้อยแม่พันธุ์มีแต่สองตัวเพิ่นไข่ ไข่เพื่อคงกับประมาณเทื่อละสิบเอ็ดตัวสิบตัวเนาะพี่น้องเนาะสิบสองสิบสามตัว เพื่อรอดตาย เอาเอาสิเกลือเพิ่นก่อนห้องโอ้ยเก็บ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 แหมอยากหัวอาหารแล้วห้องล่ะ ไปเอาหัวอาหารให้ลูกบัดนี้ ได้เกลือหัวอาหารเนาะพี่น้องเนาะตอนยังน้อยเนี่ยเราได้ใส่หัวอาหาร เอากระปังให้เพิ่นก่อน
ให้ลูกไป ให้ลูกด้วย
เอาตักใส่ตักใส่ โอ้บุใส่หั่นเบิ่งเบิ่งอีพ่อตักลูกลูกใส่เอง ออกออก นะหัวอาหารให้เพิ่นพี่น้อง กินหัวอาหารเอากินมันเออพ่อจังให้ใส่ กินกินแน่เอา นี่กินแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้กำลังหิวเลยเห็นว่าโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ็บเจ็บ
อ่านี่กำลังหิวพี่น้อง สิบเอ็ดตัวเนาะกำลังงามๆพี่น้องเอ้ย อ่า เป็ดเลี้ยงไก่เนาะพี่น้อง อ่าความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ เฮ็ดสวนครัวเฮ็ด อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอแล้วพอแล้วหลายแล้วลูกพอแล้ว
มามา
มันมันหลายแล้วมันหลายแล้วเอาให้ไก่น้อยให้ไก่น้อยไปให้แบบนี้ ความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยหาได้ยากเนาะ
อะไรอ่ะนะไม่น่า
ได้อยู่นำครอบครัว ได้ ใช้ชีวิต แบบที่ตัวเองมักเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือความสุขเนาะเล็กๆน้อยๆ อืม ตื่นเช้าก็เกลือเป็ดเกลือไก่ค่ำมาก็ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกครอบครัวเกลือเป็ดเกลือไก่ อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สิ่งที่เราเฮ็ดได้ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้สิเกลือพวกน้อยนี่เนาะพี่น้องหัวอาหารให้เพิ่นตื้มบัดนี้ นี่ไก่น้อยมีอยู่แปดตัวนี่เนาะพี่น้อง มีอยู่แปดตัวไก่น้อย เรายังให้หัวอาหารน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้หัวอาหารเพิ่น อาหารของเพิ่นนี่ ให้เพิ่นอยู่นี่เรายังไปเอาน้ำให้เพิ่น อ่ะอัดเพิ่นไว้ กุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่กินอิ่มแล้วเนาะพวกนี้เนาะพ่อแม่พันธุ์อันนี้พี่น้อง พ่อแม่พันธุ์เป็ดกับสองแม่ไก่กับห้าแม่พี่น้อง ห้าแม่อยู่นี่กับสอง หนึ่งตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยมไข่พี่น้องเอ้ย เกี่ยมไข่มื้อนี้กับไข่สองแม่อ่า แม่นี่ก็คือเว้าเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องอ่า ไข่ละซับไข่ตัวเองอ่าจักเสียนอันใดน้ำเพิ่นนี่ ตัดปีกเพิ่นแล้วก็ขังไว้นี่ก่อนเกี่ยมสิไข่แล้วนี่นะ จักเสียนอันใดน้ำเพิ่น เพิ่นแต่กี้เพิ่นก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเลี้ยงมาได้สาม สี่ ห้าปีแล้วห้าปีนี่แหละเป็ดแม่นี่ห้าห้าเอ่อไก่แม่นี่ห้าหกปีแล้วพี่น้องแล้วว่าซับไข่ตัวเองครับจักบ่ฮู้มันเป็นไก่ที่ว่าเฮาเลี้ยงมาแต่ดนแล้วเนาะพี่น้องก็คือเสียดายอยู่พี่น้องเอ้ยคือว่าเป็นแบบนี้อันนี้ไข่เบิ่งไข่พี่น้องอันนี้ก็แม่พันธุ์หนึ่งกำลังไข่ไข่ได้สามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เพิ่นก็สิไข่อีกไข่ให้เพิ่นอันนี้ก็ตู้เก่าที่ว่าบ่ได้ใส่เนาะเอามาหย่องให้เพิ่น
มาแล้ว
หย่องให้เพิ่นไข่อยู่นี่เนาะพี่น้องเออวางไว้หั่นก่อนลูกวางไว้หั่นก่อนจังน้อยยังเอาน้ำใส่อืมอันนี้ก็สองแม่ฟักอยู่ในพี่น้องอ่าคอกเพิ่นอยู่ในนี่สองแม่นี่พี่น้องอืมอืมสีมืดๆได้เนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องแปลกบ่ไก่ฟักไข่เป็ด <laughs> บ่แปลกพี่น้องเอ้ยมันเป็ดไข่สองแม่ละตายเนาะอ่าไข่อะไรจักเป็นอย่างลุกบ่ได้อ่าบ่กินข้าวตายสองแม่ก็เลยว่าให้ไก่ฟักเนาะพี่น้องเนาะเสียดายไข่เพิ่นไข่เพิ่นมีเสื้อแล้วเพิ่นเซิงละอ่าผสมพันธุ์แล้วเอามาให้เพิ่นไก่ฟักเอาเนาะพี่น้องแยกไข่ไก่ออกคือเสียดายไก่เออคือเสียดายอันตัวเป็ดน้อยพี่น้องเอ้ยอ่าลองเบิ่งเนาะทดสอบเบิ่งแล้วจึงมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิฟักบ่พี่น้องเอาไก่ฟักอันนี้ก็แม่นึงตั้งหากพี่น้องเอ้ยแม่พันธุ์อันนี้ก็เอาไข่ไก่เอ่อไข่ไข่เป็ดผสมแน่ไข่เป็ดผสม สาม สี่ หน่วยเพราะว่าให้แม่นั้นฟักก็บ่ร้อนเนาะพี่น้องเนาะหลายหน่วยก็บ่ร้อนมันความร้อนมันความอบอุ่นบ่ทั่วถึงย่านมันบ่ฟักอันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หน้าก็คงแหละไข่นี่เนาะไข่ไก่นี่ <coughs> อ่ะสบายดียามเช้าอ่ะฟักไข่เด้อ <coughs> เอาจังหน่อยสิเอาน้ำมาให้เพิ่นเดี๋ยวอัดเพิ่นไว้ก่อนกุ๊ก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 ให้มันแล้ววะลูกเอาน้ำใส่แล้วโอ้จังหน่อยจะเอาน้ำใส่อ่าเอาเป็นอะไรลา เอฟ ซี เด้อดู
สบายดีเฮ็ดดี
อ่าขอบใจเด้อที่ติดตาม
กับใจได้ติดตาม
อ่าติดตามน้ำหนึ่งหลายๆเด้อ
ติดตามน้ำหนึ่งเลยอย่าเลย
นี่เนาะพี่น้องเนาะจังน้อยจะเอาน้ำมาให้เพิ่นอ่าก็สิมีประมาณเท่านี้แหละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปเกลือไก่เกลือเป็ดยามเช้าอันนี้ก็เป็ดน้อยอันนี้ก็ไก่น้อยพี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็คอกก็บ่ได้กว้างปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่เนาะคอกไก่ก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะเฮ็ดพอได้แก้ไขครอบครัวพอได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยตอนแลงตอนเช้าได้เกลือเป็ดเกลือไก่สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็มีความสุข
ไป
เอาพี่น้องเกลือไก่สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนอ่าเฮ็ดหยังลูกเออไปแล้วอีพ่อไปเอาน้ำพ่อไปเอาน้ำให้ลูกเนาะอ่าลูกชายอยากไปเอาน้ำจะใกล้อีกอ่ากำลังดื้อพี่น้องเลย
เลย เอา
โดยโดยโดย
เอาตรงนั้นเลย
โดยโดยโดยจะไม่พ่อไปหาพ่อไปหา
เอาเลยล่ะ
อ่าพ่อลา เอฟ ซี ก่อนลา เอฟ ซี ก่อนอ่าลา เอฟ ซี อ่าพี่น้องฝากติดตามเด้อหมู่คู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะวิถีชีวิตอ่าการดำรงชีวิตหาอยู่หากินเนาะบ่ได้ไปหาอยู่หากินถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกัน <coughs> สิถ่ายคลิปชีวิตประจำวันนี่แหละเบิ่งให้พี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมวิถีชนบทวิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเกลือเป็ดเกลือไก่ยามเช้าอ่ามีความสุขพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดได้ทำเนาะเลี้ยงน้อยๆบ่ได้เลี้ยงหลายพี่น้องเอ้ยต่อไปก็สิขยายคอกตื้มเนาะก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะขายกับตัวเป็ดตัวไก่ก็เฮาเหลือเฮาก็ขายออกเนาะวางสงกรานต์เมื่อกี้นี้เพิ่นก็มาซื้ออยู่เฮือนเนาะพี่น้องอ่าได้ราคาดีอยู่เนาะอ่าก็เลี้ยงก็สิขยายคอกตื้มในตอนหน้าเนาะขยายคอกตื้มแล้วก็สิเลี้ยงให้หลายขึ้นตื้มเอาแม่พันธุ์เข้ามาตื้มมันเหลือเฮาก็สิส่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะส่งตลาดส่งแม่ค้าเพิ่นซื้อไปขายต่ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเนาะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อกดกระดิ่ง Subscribe แจ้งเตือนแน่เป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวแสงแน่ทีมงานบ้านเฮาหมู่คู่เนาะที่ติดตามอ่าสำหรับคลิปเกลือไก่ยามเช้ากสิลาพี่น้องเพียงไปเท่านี้เนาะอ่าขอให้พี่น้องสุขหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ เอฟ ซี อ่าสุขภาพแข็งแรงอ่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง